ต้องบอกว่าบนโจทย์คำถามนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะเริ่มได้กี่โมงนะครับและสภาพความผันผวนทางการเมืองที่เกิดขึ้นรัฐธรรมนูญในเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ ของพรรคประชาชนนะครับรวมไปถึงพรรคภูมิใจไทยจะเป็นได้จริงตามที่ประกาศเอาไว้หรือไม่นะครับร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะครับจากสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ขาตอนนี้สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
ครับ
เออ
ครับ
เริ่มได้ยังคะรัฐธรรมนูญใหม่
<laughs> ศาลรัฐธรรมนูญแค่เคาะแค่นั้นเองว่าทำประชามติกี่ครั้ง
ครับ อืม
เริ่มได้หรือไม่เริ่มได้เนี่ยขึ้นอยู่กับรัฐสภาแล้วก็คณะรัฐมนตรี
อ่า
อื
ครับอย่าง
นะครับ
ม
เรื่องของอำนาจของรัฐสภาเนี่ยอันนี้ชัดเจนแล้วเรื่องของจำนวนครั้งในการทำประชามติก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกันถ้าไปดูกรอบเวลาที่รัฐบาลเขาบอกไว้ว่าเขาจะบริหารประเทศเนี่ยสี่เดือนแล้วก็ยุบสภา
ครับ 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 ครับ
มันจะไปได้แค่ไหนครับ
คือตรงนี้เนี่ยอย่างมากที่สุดนะครับ ผมคิดว่าอาจจะได้เพียงแค่ประชามตินะครับในครั้งแรก
อืม ครับ
นะซึ่งในครั้งแรกนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าอาจจะรวมกับครั้งที่สองได้
ค่ะ
อืม
นะครับ จริงๆเนี่ยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยไม่ได้เหนือความคาดหมายเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับสิ่งที่คณะกรรมการศึกษาแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งผมก็อยู่ในนั้นด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ อืม อืม
ได้สรุปออกมานะครับตั้งเกือบสองปีที่แล้วนะครับว่าต้องทำประชามติสามครั้ง
ครับ อืม
นะครับเพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยก็มีบางส่วนที่บอกว่าเอ๊ะสองครั้งได้ไหม
ครับ
นะครับซึ่งเราก็เคยมีข้อสังเกตแล้วแหละว่าสองครั้งมันไม่ได้นะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าจะทำประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยให้รัฐสภาเป็นผู้ดำเนินการคือหมายถึงสสบวกสว
อืม
อืม
อันนี้นะสองครั้งได้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าจะมีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเนี่ยต้องสามครั้ง
อืม
อืม
นะเพราะถ้าครั้งแรกเนี่ยไปถามว่าจะให้ใช้วิธีการด้วยการมีสสรเนี่ยจะกลายเป็นประชามติที่ขัดกับรัฐธรรมนูญเลย
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้ในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ออกมาในลักษณะเดียวกัน
อืม
อืม
นะคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีมติไม่ได้เอกฉันท์นะครับนะในประเด็นแรกเนี่ยถามว่าจะแก้ไขได้ไหม
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับประเด็นแรกเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีมติเสียงข้างมากบอกว่าแก้ไขได้นะครับแต่กระบวนการในการแก้เนี่ยต้องทำโดยรัฐสภา
อืม
นะครับไม่อาจให้ประชาชนนั้นเลือกผู้ที่จะเข้าไปแก้โดยตรงได้นั่นก็คือหมายถึงว่ายังพูดถึงสสรไม่ได้นะพูดง่ายๆนะก็เหมือนที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่
ครับ อืม ครับ
พูดถึงสสรไม่ได้เพราะอะไรเพราะในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก
อืม
ในรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ยังไม่มีตรงไหนหรือถ้อยคำใดเลยที่กล่าวถึงสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร
อืม ค่ะ
อืม
แต่บอกเอาไว้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นให้ทำโดยสสบวกสว
ค่ะ
ก็คือรัฐสภานะครับ
อืม ครับ
และในอีกประเด็นนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคือแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องทำประชามติกี่ครั้ง
อืม
อือฮึ
ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยวันนี้ว่าต้องสามครั้งนะครั้งแรกก็คือถามประชาชนว่าจะแก้รัฐธรรมนูญไหม
อืม
อ่า
ซึ่งอันนี้นอกจากเกี่ยวข้องกับมาตรา สองร้อยห้าสิบหก แล้วเนี่ยมันยังไปพันกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองห้า ห้าหกสี่
ครับ
นะซึ่งตอนนั้นมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับนี้ทำได้หรือเปล่านะครับ
อืม
อือฮึ
ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกทำได้แต่ต้องไปถามประชาชนก่อนนะ
อืม
ว่าจะแก้ไหมและเมื่อได้ร่างแล้วให้กลับไปถามอีกทีหนึ่งว่าร่างที่เอามาเนี่ยเอาด้วยไหมจะยินยอมยอมรับร่างนี้หรือเปล่าถ้าพูดภาษาง่ายว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืม อืม
อันนี้ก็คือต้องมีสองครั้งแล้วอย่างน้อยเพราะวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยบอกว่าถ้าจะมีกระบวนการเหล่านี้ต้องมีครบสามครั้งหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องถามว่าประชาชนเนี่ยจะให้แก้ไหม
ครับ อืม
ค่ะ
สองวิธีการแก้นะครับและเรื่องประเด็นสำคัญในการแก้คืออะไร
อืม
นะครับและครั้งที่สามก็คือถามว่าเมื่อได้ร่างแล้วเนี่ยประชาชนรับร่างนี้ไหม
ครับ
อือฮึ
แต่ศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากนั้นบอกว่าครั้งที่หนึ่งกับสองเนี่ยอาจจะรวมกันได้
อืม
อืม
นะครับแต่เสียงข้างน้อยเนี่ยบอกด้วยซ้ำไปว่าไอ้ครั้งที่สองนั้นทำไม่ได้นะ
อืม
ได้แค่ครั้งที่หนึ่งกับสามคือทำสองครั้ง
อืม
ครับ
ครับ
อืมอืมค่ะอาจารย์ขาทีนี้คู่ขนานกันมันมีโจทย์เรื่องที่มาของ
อืม
ครับ
สภาร่างรัฐธรรมนูญคือวันนี้ยังไม่ได้มีรายละเอียดบรรจุไว้ในมาตราสองห้าหกก็จริงแต่ว่าณชั่วโมงนี้มีสองร่างคู่ขนานที่อยากจะแก้มาตราสองห้าหกถูกใส่เข้าไปในสภาทั้งจากของเพื่อไทยและพรรคประชาชน
ครับ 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 ครับ
คือคือสองฉบับมีรายละเอียดที่ต่างกันนะคะแต่ว่ามีโจทย์หนึ่งก็คือสสรต้องมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่รูปแบบต่างกันว่าเลือกตั้งยังไงทีนี้อันเนี้ย
ครับ
มันจะมีผลยังไงต่อคำวินิจฉัยของศาลเพราะศาลท่านใช้กฎหมายเดิมณวันนี้ที่ยังไม่ได้แก้ไขแต่ในสภาก็กำลังมีการแก้ไขมาตราสองห้าหก
ครับ ครับสุดท้ายถ้าแก้ไขสองห้าหกนะครับก็คือแก้วิธีการแก้
อืม
นะซึ่งในรัฐธรรมนูญสองห้าหกอนุแปดหรือวงเล็บแปดเนี่ยก็บอกเอาไว้ว่าถ้าแก้ไขตัวมันเองต้องไปทำประชามติ
ครับ
อืม
ถึงวันนี้เนี่ยในสภาบอกว่าเอาละยังไม่ต้องไปถามอะไรประชาชนสสกับสวก็จะใช้อำนาจตามมาตราสองห้าหก
อืม
สุดท้ายถ้าแก้สองห้าหกก่อนที่จะประกาศใช้ก็ต้องไปถามประชามติอยู่ดี
อืม
ครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าจะใช้วิธีการไหนก็หลีกเลี่ยงประชามติไม่ได้
อืมอืม
นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยกระบวนการในการที่จะแก้นะครับอาจจะไปขัดกับสิ่งที่เป็นคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนี้ด้วยนะครับคือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยบอกว่ารัฐสภานั้นไม่สามารถที่จะให้มีบุคคลที่ประชาชนเลือกโดยตรงเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญได้
อืม อืม
อืม
เพราะนั้นเนี่ยถึงวันนี้สมมุติว่าในสภาเนี่ยเห็นพ้องต้องกันหมดเลย
อืม
ครับ
อืม
ว่าจะให้มีสสร
อืม
อืม
ก็จะติดขัดกับคำวินิจฉัยวันนี้
อ่าแบบนี้จะเดินยังไงครับ
อืมอืม
ต้อง
อาจารย์
นั่นน่ะสิ
ไปถามสามครั้งอย่างที่บอกครับนะส่วนไอ้หนึ่งกับสองจะรวบกันก็ก็ว่ากันไปแต่ต้องสามครั้งแต่ครั้งนี้รวบหนึ่งรวบสองเนี่ยก็ต้องดูอีกนะครับว่าถ้ามีการจัดทำในวันเดียวกันเนี่ย
อื ม ครับ อืม อืม
จะถูกตีความหมายว่านั่นคือประชามติครั้งเดียวไหม
อื
อื
ก็จะเป็นประเด็น
ม
ม
ปัญหาอีกหรือลักษณะของคำถามต้องแยกไหม นะบัตรออกเสียงประชามติต้องแยกใบหรือเปล่าระหว่างครั้งที่หนึ่งกับสองแม้ว่าจะบอกว่ารวมมันได้
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าให้ทำสามครั้งอีก
อืม
อืมอืม
นะครับ
อืม
สรุปว่าปิดประตูการได้มาซึ่งสสรจากการเลือกตั้งไหมคะอาจารย์ถ้าฟัง
ไม่ถึงขั้นนั้น
โอเค
อืม
แต่ยากขึ้น
อืม
อืม
อ่าไม่ถึงขั้นนั้นแต่ยากขึ้น
อืม
นะการปิดประตูหมายถึงว่าไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั้นบอกว่าการที่รัฐสภาเนี่ยคืออยู่ๆจะไปบอกว่าให้มีสสรเองไม่ได้
ค่ะอาจารย์ ไม่ได้
อืม
อ่าถ้าพูดภาษาง่ายๆนะสรุปอย่างนั้นว่าอยู่ๆเนี่ยรัฐสภาจะไปบอกให้มีสสรขึ้นมาเองเนี่ยไม่ได้
ครับ อืม
อืม
ต้องไปถามประชามติ
อื
อื
นะนั่นก็คือประชามติครั้งที่สองไง
ครับ
ที่บอกว่าให้ไปถาม
ก็คือต้องเป็นเรื่องย่อยสสรโดยเฉพาะอ่า
วิธีการใช่ครับวิธีการและสาระสำคัญที่จะแก้ไข
ครับ
โอเคโอเค
ครับ
นอกจากเรื่องของข้อกฎหมายที่จะต้องไปตีความเรื่องของจำนวนครั้งเรื่องของการที่ที่มาของสสรแล้วอาจารย์มันมีเงื่อนไขอะไรไหมที่อาจจะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ ครับ
มันอาจจะต้องสะดุดลงอีก
ผมคิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเงื่อนไขทางการเมืองนะครับจากประสบการณ์ที่อยู่ในคณะกรรมการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่าเงื่อนไขในการทำงานเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ครับ อืม
นะครับมีการตั้งคณะกรรมการชุดนี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหลังจากการเลือกตั้งและจัดตั้งรัฐบาลในปีนั้นนะครับปรากฏว่า
ครับ
สาม เดือนครับสามารถปิดจ็อบได้เลย
อืม
นะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ ครับ
นะซึ่งมาถึงตอนนี้เกือบสองปีแล้วนะครับ
อืม
แต่ถามว่าเอ๊ะสองปีที่หายไปมันหายไปยังไง
อืม
นะหายไปยังไงครับก็คือเมื่อคณะกรรมการมีข้อสรุปเนี่ยเรื่องทำประชามติว่าสามครั้ง
ค่ะ
ครับ
มีการยกร่างแนวคำถามประชามติ
อ่ะ
และมีข้อเสนอว่าให้ไปแก้กฎหมายประชามติเพื่อเป็นกุญแจดอกแรกในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
ก็เสนอกฎหมายประชามติเนี่ยเข้าสภา
ครับ
เสียงในชั้นสสเนี่ยท่วมท้นนะต้องบอกท่วมท้นเลยครับฝ่ายค้านรัฐบาลลงให้กันท่วมท้น
อืม อืม
พอไปสววาระแรกก็รับด้วยเสียงร้อยกว่า
ครับ
พอสองสามเขาพลิกกลับ
อืม
อืม
นะเขาพลิกกลับพอพลิกกลับปรากฏว่าเมื่อสสสวเห็นไม่ตรงกันต้องพักร่างไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อืม
ก็คือครึ่งปีเลยนะครับตรงนั้นที่หายไป
ครับ
นะแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการเอาร่างดังกล่าวมายืนยันด้วยเสียงสสไม่น้อยหน่อสองในสาม
อืม
นะแล้วก็ตอนนี้รอการประกาศใช้กฎหมายอยู่
ครับ
เห็นไหมนี่คือเส้นทางที่หายไปซึ่งไม่ได้หายจากการทำงานแต่หายจากเงื่อนไขทางการเมืองเพราะฉะนั้นอันนี้คือปัจจัยใหญ่เลยครับคือเงื่อนไขทางการเมืองว่ารัฐธรรมนูญจะแก้ได้หรือไม่
ครับ อ่า อ่ะ อืม
ค่ะทีนี้คนจับตาเพราะเดี๋ยวรัฐบาลจะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาบวกกับ
ครับ
เอ็ม โอ เอ ที่ไปจับมือกับประชาชนเอาไว้พรรคประชาชนนะคะ
ครับ ครับ
คำถามคืออาจารย์คิดว่าสัญญาณที่จะเป็นบวกต่อรัฐธรรมนูญในคำแถลงนี่มันต้องมีเรื่องอะไรเจาะจงไหมคะอาจารย์ของรัฐบาล
ครับ ผมคิดว่าต้องเป็นนโยบายข้อแรกๆเลยนะครับในการที่จะแถลงของรัฐบาลเพราะว่า
อืม
นี่คือหนึ่งในสามเงื่อนไขของพรรค
ครับ
อืม
ประชาชนที่ได้มีการนำเสนอว่าพรรคการเมืองไหนที่สนใจจะเอาเสียงพรรคประชาชนก็ต้องเอาเงื่อนไขตรงนี้นะครับซึ่งเงื่อนไขหลักก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญการทำประชามติ
อืม อืม
นะครับอย่างน้อยๆก็ต้องมีครั้งที่หนึ่งละนะครับคราวนี้พอมาสู่ เอ็ม โอ เอ มีห้าข้อเพิ่มเติมมาแต่เรื่องของการทำประชามติและการรัฐธรรมนูญก็ยังคงเป็นสาระสำคัญอยู่
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วก็ถ้าเคารพ เอ็ม โอ เอ ก็ต้องมีเรื่องนี้อยู่ในนโยบายข้อแรกๆของรัฐบาลนะครับและรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเข้ามาสี่เดือนนะในแง่ของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะเกิดทั้งฉบับเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับอย่างมากที่สุดก็ได้เพียงแค่เรื่องของการทำประชามติครั้งที่หนึ่ง
ครับ
อือฮึ
นะครับซึ่งการทำประชามติครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ยังมีช่วงเวลาที่มันทับซ้อนกันอยู่เลย
อืม
นะ
อืม
อืม
คือในช่วงนี้เวลาสี่เดือนนะครับก็หมายว่ามีเวลาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะฮะโดย
ครับ
ค่ะ
ประมาณซึ่งเราไม่รวมในช่วงหลังจากมีการยุบสภาแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลแทบจะกระดิกกระเดี้ยอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่า
อืม
จะใช้งบประมาณก็ต้องเห็นชอบด้วยกกตจะย้ายข้าราชการก็ต้องเห็นชอบด้วยกกต
อา
นะช่วงเลือกตั้งอะไรที่หลายคนบอกว่าเก้าเดือนสิบเดือนนะ
อืม
คือหลังจากสี่เดือนไปก็ขยับอะไรยาก
อืม
คราวนี้ในสี่เดือนเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ครับ
พอเราไปดูเงื่อนไขในกฎหมายประชามติการทำประชามติเนี่ยคณะรัฐมนตรีจะต้องแจ้งกรรมการการเลือกตั้งนะครับและจัดทำประชามติภายใน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
อืม
เห็นไหมฮะเวลามันทับซ้อนกันพอดีเป๊ะนะ
สี่พอดี
พอดีเป๊ะนะครับนั่นหมายว่าเมื่อมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกๆก็ต้องเคาะแล้วล่ะ
<laughs> ครับ อา อ่าต้องรีบเลยเป็นเป็นวาระเร่งด่วนเลย
และอันนี้ อันนี้ยังไม่รวมถึงเทคนิคครับคุณโอเพราะว่าอะไรคำถามประชามติ
ครับ
จะเอายังไง
อา
เออ
นะครับเพราะก่อนหน้านี้คณะกรรมการศึกษาได้ยกร่างแนวทาง
อืม
ก็มีข้อวิจารณ์ว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมายกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองอะไรต่างๆเหล่านี้
อื ม ครับ
นะแล้วคณะรัฐมนตรีจะว่ายังไง
ครับ
อืมอืมอืม
นะครับ
อ่าทีนี้เรื่องกรอบเวลามันอาจจะ ปัญหาอาจจะน้อยสักหน่อย เพราะว่าอย่างน้อยๆสี่เดือนก็เริ่มได้
ครับ
ประชามติสักหนึ่งครั้งเนี่ยน่าจะเริ่มได้
ครับ
แต่อาจารย์บอกว่ามันมีเงื่อนไขของปัจจัยในทางการเมืองมาประกอบทำให้หลายคนอาจจะนึกย้อนไปก่อนหน้านี้
ครับ
คือช่วงที่ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้นะครับ มีการแก้มีการพูดคุยแก้ไขรัฐธรรมนูญกันในสภาเหมือนกัน
ครับ ครับ
walk out แล้วก็
อืม
<laughs> มีหลาย ๆ ครั้งที่ไม่เห็นด้วยทีนี้
ครับ
อาจารย์คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยมันมี เอ็ม โอ เอ ที่เขียนเอาไว้บังคับเอาไว้แหละเป็นสัญญาประชาคมภูมิใจไทยเขาไม่น่าจะบิดพลิ้วไหมอาจารย์
ครับ ครับ คือ เอ็ม โอ เอ ไม่ได้มีผลทางกฎหมายนะ
หรอ
เอ็ม โอ เอ ก็เป็นสัญญาประชาคมนะครับมีผลทางการเมือง
<laughs> ครับ
นะแต่คราวนี้เนี่ยถ้ามันมีเงื่อนไขทางการเมืองที่ทำให้เกิดการดึงระยะเวลาดึงเทคนิคดึงขั้นตอนอะไรต่างๆอันนี้ก็
อืม อืมอืม
ก็เหมือนกับเรื่องสสฮะใน เอ็ม โอเอ
อืมอืม
ข้อที่สี่
ครับ
นะครับต้องไม่กระทำการใดๆที่จะทำให้สสงอกนะพูด
อืม
อืม
ภาษาง่ายอย่างนั้นนะฮะแต่ปรากฏไม่มีสสงอกแต่มีสสถั่วงอก
อ่
ครับ
นะที่เขาเดินเข้ามาเองฮะ
า หนูเปล่านะเขามาเองอืม
<laughs> ครับ
จะกล้าขัด
เออ
อ่า
เอ็ม โอยู
เออ
ซึ่งมันน่าจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของกระแสนิยมเรื่องของความนิยมในการเลือกตั้งข้างหน้าด้วยนะอาจารย์
เอ็มโอเอ ครับ การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เราพูดกันนะครับ
อืม ครับ
ไปตั้งแต่ปีสองห้าหกสองนะสภาชุดที่แล้วเลยด้วยซ้ำไปมีการพูดถึงการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
อืม ครับ
มีญัตติใหญ่ๆเนี่ยหกเจ็ดครั้งที่เสนอนะครับถ้าแยกเป็นญัตติย่อยเนี่ยจะร่วมสองร้อยแล้วนะครับ
อืม อืม
ไม่เคยแก้สำเร็จเลยแก้สำเร็จอยู่ครั้งเดียว
อืม
คือเปลี่ยน
อืม
อืม
บัตรเลือกตั้งมาเป็นบัตรสองใบ
จำได้
ครั้งเดียวและนั่นก็คือเทคนิคซึ่งเป็นผลประโยชน์ของฝ่ายการเมือง
ค่ะ
นะครับ
อ่า
ค่ะ
ไม่ได้ยังประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชนโดยตรงแล้วก็ดูจากผลสำรวจนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ดูกันเนี่ยก็บอกว่าพี่น้องประชาชนเขาต้องการเรื่องสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
อืม
นะฮะเรื่องกระจายอำนาจการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอะไรต่างๆเหล่านั้นมากกว่า
ครับ
อืมอืมอืมอาจารย์ขาถ้าฟังจากตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องวัดที่วันแถลงนโยบายว่า
ครับ
ภูมิใจไทยจะมีเรื่องรัฐธรรมนูญในคำแถลงนโยบายไหมถ้าไปห้อยท้ายเป็นปลเนี่ยคือไม่ใช่ข้อแรกๆไงไปห้อยท้ายเป็นปลคุณเท้งต้องเสียวสันหลังแล้วนะว่า
ครับ ครับ
เออ
จริงไหมไม่จริงยังไงแต่อาจารย์คะถ้าแค่มีอาจจะไม่พอมันต้องมีรายละเอียดอะไรในวันแถลงนโยบายเลยไหมคะอาจารย์เพื่อความมั่นใจ
ครับ ครับ ผมคิดว่าจะต้องลงรายละเอียดเชิงเทคนิคพอสมควรนะครับคือจะเป็นนโยบายบอกว่ารัฐบาลสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
อืม
อืม อืม
สนับสนุนการทำประชามติเอ๊ะมันฟังดูเลื่อนลอยนะ
อืม
อืม
นะควรจะเขียนให้ชัดเลยครับรัฐบาลสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญโดยกระบวนการในการจัดให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อืม
ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ครับ
ทั้งหมดอะไรเงี้ยนะเขียนให้ชัดไปเลย
อืม
นะและรัฐบาลจะทำประชามติภายในกรอบระยะเวลา
อ่า
อ๋อมีไท
กี่เดือน
ไทม์ไลน์ต้อง
ม์ไลน์ไปเลย
นี่แหละที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าเอ๊ะกี่โมง
ชัด อืม
เออ
ดูเหมือนบางทีนาฬิกาในสภาเนี่ยเขาเดินช้า
เพราะว่าถ้าไม่เริ่มทันทีก็อาจจะไม่ทันครั้งแรกก็อาจจะ
กว่าข้างนอกนะฮะ ครับ ครับ
อืม
ไม่ทันด้วยซ้ำไป
ใช่
อืม
อืม
ก็กรอบเวลาในกฎหมายประชามติเนี่ยล็อกเอาไว้คือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ครับ
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
ค่ะอาจารย์อาจารย์วัดจากตรงนี้เนี่ยภาคประชาชนที่
ครับ
ยกหูคุยแล้วก็ไปจัดเวทีมาเขาค่อนข้างกังวลพอสมควร
ครับ
โดยเฉพาะคำถามประชามติค่ะที่ก่อนหน้านี้อาจจะมองว่ารัฐบาลภูมิใจไทยตอนที่จับมือกับเพื่อไทยยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้
ครับ
มีทางรัฐให้เขาเข้าใจได้ไหมคะอาจารย์
คือในแง่ของกระบวนการในการที่จะทำคำถามประชามติเนี่ยนะครับก็คงต้องเริ่มจากคณะรัฐมนตรี
อืม
อืม
นะเป็นผู้เสนอนะเพราะว่าในกฎหมายประชามติเนี่ยกำหนดไว้อย่างนั้นนะครับรัฐมนตรีก็เสนอคำถามนะโดยเป็นมติรัฐมนตรีไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ดำเนินการตามนั้น นะครับคราวนี้คำถามเนี่ยจริงๆก็เคยมีแนวทางนะที่กำหนดเอาไว้สองข้อนะครับในชั้นของคณะกรรมการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะแต่ก็เกิดข้อวิจารณ์ว่าเอ๊ะทำไมจะ
อืมอืม
ไม่เขียนให้ชัดไปเลยว่าแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
หรือว่ากระบวนการในการมีสสรจะมีที่มายังไง
ครับ
นะครับคราวนี้ก็ต้องไปดูแล้วว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะมีแนวทางยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญใน
อืม
เอ็ม โอ เอ นะระหว่างทางพรรคประชาชนกับทางภูมิใจไทยเขา
อืม
อืม
นะครับดังนั้นก็สี่เดือนแล้วครับก็ต้องดูหลังจากนี้
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะถึงตรงนี้เนี่ยชัดเจนว่าเลือกตั้งรอบหน้าถ้ายุบสภาตามที่คุยกันไว้จริงๆเลือกตั้งรอบหน้าจะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบอยู่แต่น่าจะมีโอกาสได้ทำประชามติอย่างน้อยๆก็ครั้งที่หนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้คำถามคือถ้ามันเป็นแบบนั้น
ครับ
ภาพแบบนั้นเป๊ะๆเลยนะคะคุณผู้ชมต้องถามอาจารย์ว่าบรรยากาศหลังการเลือกตั้งกับการเดินหน้าทำประชามติครั้งต่อไปการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะเปลี่ยนภูมิทัศน์การเมืองไทยเปลี่ยนโจทย์การเมืองไทยยังไงบ้าง
ครับ ครับ ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโจทย์ใหญ่ที่สุดในการเลือกตั้งครั้งหน้าคือคำถามเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับก็คงจะเป็นการถามจุดยืนของแต่ละพรรคการเมืองนะจะแก้รัฐธรรมนูญไหมแก้ทั้งฉบับหรือเปล่านะครับและแก้โดยวิธีการอะไร
อืม
ครับ
จะใช้สสรไหม
อืม
นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นใหญ่ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
อืม
นะครับในการที่จะมีคำถามแบบนี้นะครับไปสู่เวทีดีเบต
ครับ
เวทีสาธารณะนะครับหรือจุดยืนของพรรคการเมืองหรือผู้นำทางการเมืองของแต่ละพรรค
อืม อืม อ่า
นะก็จะเป็นเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องหลัก
ครับนอกจากเรื่องของเวทีดีเบตเวทีสาธารณะแล้วที่จะสร้างกระบวนการในการมีส่วนร่วมจะบอกว่าระหว่างทางนี้มันควรจะมีกลไกอะไรไหมที่จะสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนด้วย
ครับ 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 ครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ากระบวนการในการที่จะมีรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ได้สำคัญ
อืม
นะครับที่ตัวบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหรือว่าที่การออกแบบสถาบันทางการเมืองต่างๆ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือต้องสร้างความเป็นสถาบันทางการเมือง การออกแบบสถาบันการเมืองกับการสร้างความเป็นสถาบันการเมืองนั้นไม่เหมือนกันเลยนะฮะออกแบบสถาบันการเมืองก็เหมือนที่เราเห็นในรัฐธรรมนูญแหละครับนะให้มีศาลรัฐธรรมนูญมีกกตมีองค์กรอิสระมีปปชมีรัฐบาลพรรคการเมืองระบบเลือกตั้งยังไงไอ้นี่เราเรียกว่าออกแบบสถาบันทางการเมืองแต่การที่จะเกิดการสร้างสถาบันทางการเมืองเนี่ยมันต้องนั่งอยู่ในใจคน
อืม ครับ อืม
นะหรือที่เราเรียกว่ามีความชอบธรรมทางการเมืองคนต้องรู้สึกถึงการเป็นเจ้าของนะครับดังนั้นเนี่ยกระบวนการที่คนจะรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของ
ครับ อืม อืม
นะและมีความชอบธรรมหรือได้รับการยอมรับจากผู้คนเหล่านี้
ครับ
มันจึงไม่ใช่เพียงแค่การไปสถาปนาองค์กรเหล่านี้แต่ต้องทำให้กระบวนการเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จริงและพิทักษ์รักษาคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนจริงเพราะนั้นมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ที่
อืม
ครับ
มานะครับวันนี้ภาคประชาชนเอาละเรายังแก้รัฐธรรมนูญกันไม่ได้สักที
อืม
นะครับแต่ภาคประชาชนนั้นก็สามารถที่จะรณรงค์พูดคุยหยิบจับเอาประเด็นอะไรต่างๆที่มันเป็นข้อถกเถียงที่มันเป็นปัญหา
อืม
นะครับมาคิดร่วมกันในสังคมมาเป็นโจทย์ในสังคมนะแล้วตรงนี้เนี่ยเมื่อวันหนึ่งสามารถผลักดันได้เราก็ต้องผลักดันไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
เพราะวันนี้หลายอย่างในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ย
ครับ
นะผมเรียกว่าเป็นนวัตกรรมพิสดาร นะฮะที่ทำให้การเมืองไทยเนี่ยมันเข้าสู่ทางตันทาง
ค่ะ
ครับ
การเมือง
เออ
นะครับหลายๆเรื่องครับตั้งแต่ย้อนไปการเลือกตั้งปีหกสิบหกนะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีบทเฉพาะกาลนะให้สวสองร้อยห้าสิบเนี่ยมาร่วมโหวตเลือกนายกนะครับก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์อันหนึ่งละ
อืม ครับ
หนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลกน่าจะหนึ่งเดียวในโลกหรือแม้กระทั่งเรื่องบทบัญญัติในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบนะ
ค่ะ
ครับ
ครับวงเล็บสี่วงเล็บห้าอนุสี่อนุห้าเนี่ยคือ
อืม อืม
ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่นะครับกับฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน
อืม
นะครับแม้กระทั่งในรายงานการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยกรรมการบางท่านยังเคยให้ความเห็นไว้เลยนะว่าไปเขียนซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ในวันหนึ่งจะถูกหยิบจับมาใช้
ค่ะ
ครับ
เป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับแล้วก็สุดท้ายมันก็เห็นภาพแบบนั้น
อืม
อืม
นะและที่สุดก็มาถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ที่สุดตรงนี้ก็คือเมื่อนายกรัฐมนตรีนั้นถูกสั่งให้พ้นนะครับจากหน้าที่ไปนะก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการในฐานะของผู้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้เ
อืม
อืม
ค่ะ
พราะรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยนะเขียนเอาไว้ว่าถ้าคณะรัฐมนตรีพ้นทั้งคณะตามหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยให้ทุกคนอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
อืม
เว้นเสียแต่ว่าถ้านายกเนี่ยพ้นเพราะเรื่องซื่อสัตย์สุจริตหรือจริยธรรมเนี่ย ห้ามนายกคนเดียว
อืม
แล้วนั่นก็เป็นปมที่มาว่าเอ๊ะแล้วผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกเนี่ยยุบสภาได้หรือไม่
พันละวันกันไปหมด
อืม
เห็นไหมนี่คือนวัตกรรมพิสดารที่ยกตัวอย่างให้ฟัง
อาจารย์ ค่ะค่ะอาจารย์คะณวันนี้รัฐบาลคุณอนุทินเปิดตัวอาจารย์บวรศักดิ์อุวรโณ
ครับ ครับ
อืม
มีนัยยะต่อการแก้รัฐธรรมนูญยังไงไหมคะอาจารย์
ครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่ทางรัฐบาลก็อาจจะให้อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยเป็นผู้มีบทบาทในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันคือเรื่องของกระบวนการ
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยไปดูกลุ่มผู้ร่าง
อืม
ครับ
กลุ่มคนหน้าเดิมๆนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มคนหน้าใหม่เป็นคนใหม่ๆมุมคิดใหม่ๆมันอาจจะทำให้เปิดพื้นที่ใหม่ๆให้กับประชาชนมากขึ้น
อืม
อืมอืมแต่อาจารย์บวร
ครับ
ครับ
ศักดิ์ท่านเคยให้สัมภาษณ์ว่าท่านร่างกฎหมายที่สำหรับคนที่อยู่สั้นนะอย่ามาอยู่ยาว
ครับ
ถ้าจะอยู่ยาวเดี๋ยวท่านโดนพับอีกเพราะตอนคสช.พับของท่านไปแล้ว
ครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญในปี สองห้าห้าเจ็ด นะครับภายใต้สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.
ครับ อืม
นะสุดท้ายสปช.ก็ไม่ให้ผ่านเนี่ยฮะ
ครับ
ก็เป็นที่มาของวาทะของท่านเองที่บอกเขาอยากอยู่ยาว
อืม
นะฮะคราวนี้ไม่รู้สี่เดือนนี้ยาวพอไหม
<laughs> ครับ
นะฮะ
อาจารย์สุดท้ายสั้นๆสักหนึ่งสองนาที
ครับ ครับ
เรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยอาจารย์
ครับ
อยากจะให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับในฝันของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ออกแบบมาเป็นยังไง
จริงๆอยากให้ประชาชนออกแบบ
อืม
นะครับฉบับในฝันเนี่ยมันไม่ควรจะถูกออกแบบจากใครคนใดคนหนึ่ง
เออ
นะครับไม่ว่าคนนั้นจะเก่งกาจสามารถอะไรยังไงก็ตามนะครับ
ครับ
แต่ฉบับในฝันต้องเป็นในฝันของผู้คนในสังคมไทยร่วมกัน
อืม
ต้องเป็นความฝันร่วมกันของทุกคนในสังคมแต่ความฝันตรงนี้ต้องไม่ใช่กล่องความฝันเหมือนที่ผ่านมานะ
อืม
ที่ผ่านมารัฐธรรมนูญถูกใช้เป็นเหมือนกล่องความฝันก็คือว่าในยุคสมัยนั้นเกิดปัญหาอะไรเราก็เอาไอ้นู่นไอ้นี่ไปใส่ในบทบัญญัติแล้วมันก็ผลิตสร้างบทบัญญัติใหม่ออกมา
อืม
อืม
แต่มันทำให้เกิดปัญหาใหม่ที่ต่อเนื่องไปสู่อนาคต
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ฝันทั้งหลายต้องอยู่บนหลักการ
ครับ
นะและต้องเป็นหลักการที่เกิดขึ้นร่วมกันของผู้คนในสังคม
อืม
อืมถ้าไม่แก้
ครับ
ถ้ายังอยู่ใน หกสิบภาพที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
ครับ รูปโฉมการเมืองเหมือนเดิม
อืม
นะการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนเหมือนเดิม นะกระบวนการในการที่จะขับเคลื่อนสถาบันทางการเมืองการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐองค์กรอิสระเหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
นะครับกลไกระบบรัฐสภาบิดเบี้ยวเหมือนเดิม
อืม
นะครับและเราจะเห็นนวัตกรรมพิสดารทำงานเหล่านี้เหมือนเดิม
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นโจทย์ใหญ่นะคะภาคประชาชนหลายคนมองว่าณนาทีนี้ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะมันมันล่วงเลยเวลามานานละ
อ่า
ช้าไม่กลัว กลัวไม่ทำ
นี่แหละครับ
อืม
เนี่ยแหละค่ะเป็นโจทย์ใหญ่ชวนจับตานะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ยุทธพรลารายการไปพร้อมกับพี่โอและอาจารย์ยุทธพรเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ